ดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ตัวเลขกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะเรื่องเวลาค่ะ เด็กๆเคยดูไหมคะ นาฬิกา บอกเวลา เห็นไหมคะ ในหนึ่ง นี่นะคะ ในหนึ่งวันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที และ หนึ่ง นาทีจะมี หกสิบ วินาที ลองไปสังเกตนะคะ ไฟเขียวไฟแดง ส่วนใบงานวันนี้นะคะ ระบายสีรูปนาฬิกาค่ะ เด็กๆระบายมาตามจินตนาการเลยค่ะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูน้อยครูบุ๋มดูด้วยนะคะ อ่า ส่วนกิจกรรมเสริมนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไปหาแผ่นกระดาษมาแบบนี้นะคะ แล้วฝาขวดน้ำนะคะที่กินแล้ว มาให้ลูกลองฝึกจับคู่นะคะ เลขห้าคู่กับเลขห้าแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนเกมเสริมนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำให้ลูกแล้วนะคะ ลองถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ ส่งมาให้ครูน้อยครูบุ๋มดูด้วยนะคะ จะได้ดูช่วยกัน